สวัสดีครับ ผมแชมป์จากร้าน TANKStore นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสุดยอดกระเป๋าที่ใช้ในภารกิจทางทหาร กระเป๋ายี่ห้อ Eberlestock กระเป๋ารุ่นนี้ที่ผมจะแนะนำชื่อ Gunslinger ทู ความเป็นที่หนึ่งและเป็นหนึ่งเดียวของบริษัท Eberlestock ก็คือบริษัทนี้ ทำกระเป๋าทางยุทธวิธีทางทหารที่สามารถ ใส่อาวุธคู่กายของท่านลงไปด้านหลังได้นะครับ ท่านสามารถหยิบปืนคู่กายของท่านจากด้านหลังขึ้นมาใช้ได้เลย กระเป๋าใบนี้จะสามารถตัดปัญหาสายสะพายปืนนะครับ เวลาที่ท่านปฏิบัติภารกิจแล้วต้องคอยสะพายปืนอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันที่ท่านต้องวิ่งเข้าหาที่กำบัง ต้องหมอบ ต้องเดิน ต้องยืน ต้องคอยระมัดระวังว่าปืนของท่านจะกระแทกพื้น หรือเกะกะเวลาที่ท่านต้องเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็ว กระเป๋า Eberlestock รุ่น Gunslinger ทู สามารถแก้ปัญหาของท่านได้ครับ ด้านหน้ากระเป๋า มีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมประเภทกระเป๋าเล็ก หรือว่า จะเป็นซองใส่แมกกาซีนสำรอง หรือยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าท่านสามารถเซตปรับแต่งมันได้ตามภารกิจที่เหมาะสม ช่องแรก คือช่องบน ช่องนี้ มีจะมีช่องใส่แมกกาซีนสำรองสองช่อง นะครับ เป็นช่องแม็กใส่แมกกาซีนสำรองแบบปลดเร็วครับ เพียงแค่ดึงออก แล้วดึงแมกกาซีนออก แค่ช่องบนช่องเดียวนะครับ มีช่องใส่อุปกรณ์ทั้งหมด สี่ช่องครับ ช่องหน้า ช่องใส่แมกกาซีน ช่องหลัง ที่เป็นซิปนะครับ และช่องหลังซิป ส่วน บนฝานะครับ จะมีซิปป้องกันน้ำครับ สามารถกันน้ำได้เบื้องต้นนะครับ ประเภทฝนตก หรืออะไรอย่างนี้ แต่ไม่สามารถเอาน้ำได้ สามารถใส่มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เล็กๆครับ ต่อไปช่องที่จะแนะนำช่องที่สองเนี่ย เป็นช่องกลางกระเป๋าครับ ด้านหน้ากระเป๋าสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้ ตรงนี้สามารถติดแพดประจำทีม หน่วยงาน ความพิเศษของช่องกลางก็คือจะใส่ของจากด้านบน หรือ จะใส่ของจากด้านหน้าก็ได้ครับ ด้านบนก็จะเป็นถุงหูรูดอย่างนี้นะครับ รูดปรับความกระชับได้ตามต้องการ ช่องในกระเป๋าสามารถใส่จำพวกเสื้อผ้าที่สำคัญ ของสำคัญต่างๆ อุปกรณ์ที่ท่านอยากจะใส่เข้าไป ด้านหลังกระเป๋า สามารถติดกระเป๋าสำรอง ซองใส่แมกกาซีนสำรองนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนด้านข้างก็สามารถติดได้เหมือนกันครับ จะเห็นว่ากระเป๋าใบนี้อำนวยต่อการปฏิบัติภารกิจทางทหารมาก ถ้าเกิดว่าท่านต้องการหยิบอุปกรณ์ด้วยความรวดเร็ว ท่านแค่เปิดปลดฝา แล้วเปิดและหยิบอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ท่านต้องการจะใช้ออกไป ส่วนด้านข้างของกระเป๋า Gunslinger นะครับ จะสามารถติดอุปกรณ์เสริมที่ท่านต้องการลงไปได้ เช่น side scabbard shotgun ทำให้คนคนเดียวมีพิษสงมากขึ้นด้วยการติดซองใส่อาวุธปืนเพิ่มเข้าไป อันนี้เป็นซองใส่ปืนลูกซองนะครับ เพียงแค่ร้อยสายลงไปแบบนี้ ร้อยสลับครับ ร้อยสลับลงไปเรื่อยๆ แล้วคลิปมัน แล้วดึงให้แน่น แค่นี้ก็สามารถเป็นซองใส่ปืนลูกซองได้แล้วครับ กระเป๋า Gunslinger อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว มีจุดเด่นก็คือ มีช่องใส่ปืนติดอยู่ในตัวนะครับ ช่องใส่ปืนเนี่ย สามารถใส่ตั้งแต่ปืนเล็กสั้นไปจนถึงปืนยาว sniper ปลอกสามารถถอดออกได้ครับ หากท่านมีปืนเล็กสั้น ต้องการจะใส่มันเข้าไป โดยให้พานท้ายโผล่ออกมาเพื่อให้ท่านหยิบใช้ได้สะดวก ท่านไม่จำเป็นต้อง กางตัวนี้ออกมาก็ได้ครับ กางออกมาเพื่อให้เหมาะกับความยาวของปืนที่ท่านจะใส่ลงมา อย่างเช่น ปืนซุ่มยิง ปืนไรเฟิลจู่โจม เมื่อเราปลดออกมาปุ๊บ ก็จะโผล่ซองออกมาอย่างนี้ แล้วท่านก็แค่ใส่ปืนลงไปแบบนี้ครับ หูหิ้วด้านข้าง ให้ท่านสามารถถือด้านข้าง เวลาต้องการเคลื่อนย้ายขึ้นรถขึ้นพาหนะว่าต้องการถือไปไหน มีทั้งสองข้างนะครับ ด้านบนก็มีครับ สายสะพายเนี่ยสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ ให้เหมาะสมกับขนาดของผู้ใช้ ไม่ว่าจะขนาดผู้ใช้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็สามารถปรับให้เหมาะกับช่วงแผ่นหลังด้านบนและช่วงเอวด้านล่างได้ ตรงนี้เป็นสายรัดเอวนะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการจะใช้ดึงมันออกได้ครับเบาะช่วงนี้ความพิเศษของมันคือมันจะคอยลดภาระให้กับหลังเราเมื่อเราต้องการใส่เป็นระยะเวลานาน เมื่อท่านต้องสะพายของหนักๆ ปัญหาของกระเป๋าส่วนใหญ่ก็คือมันทำให้ปวดหลังครับ เวลาที่เราสะพายแล้ว เราต้องหน่วงน้ำหนักไปที่หลังบ่อยๆ แล้วก็เวลาใช้เป็นเวลานานเราจะรู้สึกว่าปวดบั้นเอว หรือว่าปวดช่วงหลัง กระเป๋า Gunslinger ใบนี้ สามารถแก้ปัญหานั้นได้ครับ ในขณะเดียวกันช่วงนี้เบาะแผ่นรองหลัง สามารถระบายความชื้นความร้อนออกได้ตลอดเวลาทำให้มันไม่เปียกครับ นี่คือรูปแบบของกระเป๋า Gunslinger หลังจากที่สะพายเรียบร้อยแล้ว สายรัดเอว สามารถปลดสั้นยาวนะครับ ตามความเหมาะสมของผู้ใช้ได้ ดึงให้แน่นและเก็บสอดมันเข้าไปได้ และมีสายรัดที่หน้าอก นี่ครับ สามารถปรับความสั้นยาวให้กระชับกับผู้สวมใส่ได้เหมือนกัน สายรัดเอวตรงนี้ ท่านสามารถใส่อุปกรณ์สำคัญจำพวกกระเป๋าใบเล็กๆหรือว่าซองใส่ปืนพกสั้นนะครับ แล้วด้านข้างก็สามารถใส่ซองใส่แมกกาซีนสำรองเข้าไปได้เมื่อท่านใส่ท่านก็ไม่จำเป็นต้องห่วงว่าซองใส่ปืนพกสั้นที่ติดอยู่กับเข็มขัดของท่านจะมาเบียดกับกระเป๋าเพียงแค่ท่านเปลี่ยนซองใส่ปืนพกสั้นออกมาข้างนอกแล้วเวลาหยิบใช้แค่ ชักแล้วเล็งออกไป แล้วก็เสียบลงเหมือนเดิมความพิเศษของกระเป๋าใบนี้ก็คือจะมีช่องใส่ปืนอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ โดยท่านใส่ ปืนคู่กายของท่านลงไป แบบนี้ ท่านจะวิ่งกระโดด นั่ง ยืนเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วสามารถทำได้ในขณะที่สัมภาระและปืนคู่ใจของท่านก็ยังติดอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม เวลาที่ท่านจะหยิบมาใช้ท่านแค่เอื้อมมือไปหยิบทับบ่า เล็งและยิงครับ ในขณะที่ท่านใส่สัมภาระและมีของพร้อมอยู่แล้วในขณะเดียวกันก็มีอาวุธคู่กายของท่านไว้แล้วมือสองมือก็ยังว่างอยู่ครับสามารถโรยตัวหรือว่าปีนบันไดทางดิ่งหรือว่าหยิบมีดพกป้องกันตัวกระเป๋าใบนี้ทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นแค่นี้มีกระเป๋าใบเดียวท่านก็พร้อมสำหรับทุกภารกิจแล้วครับ